สวัสดีครับ ผมนายพิชัย ทองดีนอก เกษตรกรไร่นาสวนผสม ตำบลโนนตะเถน อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา ครับผม ครับ ก็เป็นลูกชาวนานี่แหละครับ ตอนน้อยๆ ก็ซอยพ่อแม่เฮ็ดนามาตลอด พอจบ ม.ต้น ก็ได้เข้าไปเฮ็ดงานในกรุงเทพฯ ก็เกือบ 30 ปีแล้วครับ พอแม่เพิ่นป่วยบ่สบายแหน่ก็ไปๆ มาๆ มาดูแลเพิ่น จากนั้นก็ได้ปรึกษากับทางครอบครัวล่ะครับ ว่าสิกลับมาเฮ็ดเกษตรแบบเต็มโต พื้นที่ทั้งหมดตอนนี้ก็มีอยู่ 8 ไร่นะครับ ปีแรกมาก็มาเฮ็ดนาอย่างเดียว พื้นที่มันเป็นดินทรายเนาะครับ มันก็เลยบ่ได้ผล ก็มาเจอปัญหาฝนทิ้งช่วง เวลาเกี่ยวข้าวก็จ้างรถเกี่ยว มันก็บ่คุ้มค่าเกี่ยวข้าว ก็เลยปรึกษากับครอบครัว เข้าไปขอคำแนะนำจากสำนักงานเกษตรอำเภอโนนแดง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ให้คำแนะนำให้ลองปรับเปลี่ยนจากทำเกษตรเชิงเดี่ยวมาเป็นเกษตรแบบผสมผสาน โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 และได้โอกาสไปศึกษาดูงานหลายๆ พื้นที่ ก็ได้นำมาประยุกต์ใช้ในแปลงของเจ้าของ โดยกิจกรรมหลักๆ ตอนนี้ก็มีปลูกข้าว ขุดบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงหอย มีเลี้ยงงัว เลี้ยงไก่ ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้นเอาไว้กิน แล้วก็ปลูกผักสวนครัว มีปลูกไม้ดอกไม้ประดับ อันนี้ดาวเรืองนี่มีพ่อค้ามารับถึงสวนครับ การเฮ็ดเกษตรของผมสิเน้นเกษตรอินทรีย์ เพราะว่าใช้บริโภคภายในครัวเรือนเอง ที่เหลือก็แจกจ่ายแล้วก็ขาย ก็สิได้เฮ็ดน้ำหมัก ปุ๋ยหมัก ใช้เชื้อรา ไตรโคเดอร์มาไว้ป้องกันกำจัดโรค ผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้เอง พอเฮ็ดเกษตรหลายๆ อย่างก็ประสบปัญหา น้ำบ่พอใช้ พื้นที่ตรงนี้ก็ยังบ่มีไฟฟ้าใช้ เข้าไปขอคำแนะนำจากเกษตร สำนักงานเกษตร เจ้าหน้าที่เพิ่นก็แนะนำว่าคือบ่ลองใช้ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ก็เลยไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับระบบพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ มาใช้บริหารจัดการน้ำในพื้นที่ของตัวเอง ก็เริ่มจากเจาะบาดาล ใช้แผงโซลาร์เซลล์สองแผง ซับเมอร์ตัวหนึ่ง สูบน้ำมาใช้ พอแปลงข้างๆ เพิ่นมาเห็น เพิ่นก็เข้ามาถาม เฮาก็ให้คำแนะนำเพิ่นไป แล้วก็ไปติดตั้งให้เพิ่นก็มี สำหรับพืชผักสวนครัวผมก็ปลูกพริก ปลูกถั่วฝักยาว ปลูกบวบ หมุนเวียนกันตลอดทั้งปี เพื่อให้มีรายได้ตลอด สำหรับไม้ผลไม้ยืนต้นก็กำลังใหญ่ครับ อันเรื่องข้าว อันเรื่องเฮ็ดนานี่ผมบ่ได้เฮ็ดไว้ขาย ผมเฮ็ดไว้เก็บเมล็ดพันธุ์กับเอาไว้บริโภคภายในครัวเรือนเท่านั้นครับ ปัจจุบันรายได้หลักๆ ก็มาจากการเลี้ยงวัว ตอนแรกๆ เลยก็มีอยู่สองตัว ซื้อมาขายไป ตอนนี้มีเพิ่มเป็น 10 ตัวแล้ว แล้วในบ่อก็มีเลี้ยงปลา ปลากินพืช ปลาตะเพียน ปลานิล มีหอยขมนำ และรายได้หลักๆ ที่เฮ็ดให้ผมมีใช้ทุกมื้อก็คือปลูกดาวเรือง ดาวเรืองไว้ตัดดอกขาย มีคนเข้ามารับซื้อถึงในสวนและสั่งผ่านออนไลน์ ครับ ถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยนะ แต่ก็มีความสุขได้อยู่กับครอบครัว แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ขอบคุณครับ
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
จะขอตามรอยของพ่อ
ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ
เป็นลูกที่ดีของพ่อ